โอเค วันนี้นะคะ เริ่มต้น now นะคะ วันนี้เป็นวันดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นวันที่ 9 เดือน 9 และเป็นการแข่งขัน Fight Your Fat ครั้งที่ 9 Fighting พวกเราสู้ๆโจ Fit and Fun วันนี้จริงๆแล้วเรามีอะไรเราก็ปรับไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยเซตไปเรื่อยๆนะคะ ตามโปรแกรมนะคะทำ3อย่างเลยตั้งใจไว้นะคะ กินนะคะ กินดีบวกกับ supplement หรือว่าอาหารเสริมที่ทำให้ร่างกายปรับร่างกายได้ดีนะคะ รีบอร์แล้วก็นอนก็ต้องนอนดีด้วยนะคะ ก็ 8-10 ชั่วโมงจริงๆแล้ว หรือ minimum 6 ก็ได้ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้จริงๆก็ขอให้ได้ 8 นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีละขั้นตอนของการเข้าโปรแกรม หลังจากนี้วันนี้เป็นวันที่ 1 ก็มีอะไรก็หยิบใช้แล้วกินไปก่อน แต่ว่าโดยปกติแล้วพี่โจเป็นคนชอบกินกาแฟมาก แล้วก็กินมาหลายยี่ห้อแล้วด้วยนะคะ แบรนด์ดังๆอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้เลยถูกใจที่สุดก็คือนี่เลยกาแฟนะคะ Cafe7 นะคะของ Legacy เรานะคะ ซึ่งมันจะ หอมหอมนะ ลอง test ดูได้เลย หอมแล้วก็ไม่มีตะกอนอะเวลาชงไปแล้ว shake ไปแล้ว เพราะว่ามันมีพวกวิตามินมี L-carnitine นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของ fat burner เผาผลาญอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยจะมีตะกอนแต่อันนี้ไม่มีนะคะ เนื่องจากกรรมวิธีการผลิตที่มันแบบ สุดยอดอ่ะวิธีกินง่ายมากเลย ไม่จำเป็นต้องมีน้ำร้อนก็ได้ นี่ ก็ ใส่ขวดน้ำก็ได้นะคะ ขวดน้ำขวดเล็กอ่ะ เราก็กิฉีกเลย ก็ปกติแล้ว2ซอง กินได้มากเลย ปกติแล้วถ้าเรากินกาแฟเกินวันละ โอเคอ่ะ2แก้ว เช้าแก้วบ่ายแก้วอะไรอย่างงี้ ก็ถือว่ามากแล้ว แต่ว่าอันนี้คือกินได้เลย กินได้ทุกครั้งที่อยากกิน ก็เลยถูกใจ ไม่บีบหัวใจ ไม่มึนอึน เราก็ผสมน้ำปุ๊บ นี่นะฮะ โอเค ตุ๊ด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 โอเค คำนวณเอานะคะ ตามต้องการ เสร็จปุ๊บ มา เชเดะ ปิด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  ชิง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 นี่เลย เช็คค่ะได้กล้ามดื้อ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  1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 make balance ค่ะ ซ้ายขวา ออกล็อกข้อศอกแล้วก็นี่เลยใช้ biceps เราเห็นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะซ้ายมั่งล็อกข้อศอกนี่เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคคนที่ติดตามพี่โจนะคะใน Fight Your Fat ครั้งนี้นะคะก็พี่โจก็จะให้เทคนิคเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายด้วยนะคะทุกอย่างเลยเรื่องกินเรื่องนอนก็ติดตามกันนะครับ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อเอาแบบฟองเนียนๆอ่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหม ชอบกินฟองนมไหม โอเคเรียบร้อย และเราก็ต้องมีพี่คนนี้ด้วย คือว่าพี่โจเป็นคนชอบกิน กาแฟเย็นมาก โอเค นักกีฬานะคะเพราะฉะนั้นถ้าได้ของเย็นๆปุ๊บสดชื่นทันที แน่ โอเคปึ๊บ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 ชึบ เสร็จปึ๊บนี่เลยนะคะพอเราได้พี่คนนี้แล้ว ติ้ง เราก็ มา อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย นี่เลยค่ะ เห็นไหมมันมีกลิ่นกาแฟด้วยหอมอ่ะบางอันไม่มีกลิ่นกาแฟนะคะ ชืบโห เห็นฟองนมยัง โอเค แล้วเราก็ นี่เลย อร่อยอ่ะ เห็นฟองนมไหม สุดยอด จริงถ้าเกิดเราได้เคี้ยวน้ำแข็งกรอบๆด้วยนะ ฟองนมติดปาก เหมือนกินเบียร์ไม่ใช่อ่ะ โอเค คราวนี้เมื่อกี้พี่โจไม่ได้บอกอะนะคะทั้งหมดว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้างในส่วนผสมของกาแฟ เซเว่นนะคะ ก็จะมีนี่เลยโอ้สุดยอดคอลลาเจนจากปลาทะเลนะคะโอ้มีเพียบๆ L-Carnitine L-Tartrate L-Glutathione สารสกัดจากตะบองเพชรถั่วขาวโกจิเบอร์รี่ส้มแขกโอ้ god ไลโคปีนด้วยวิตามิน B6 นะคะวิตามิน อะไรอีกโครเมียมโอ้เพียบๆซึ่งทั้งหมดเนี้ยก็คือทำให้ไม่อ้วนอ่ะ กินแล้วก็แบบไม่สะสมนะคะ ก็ไม่เหมือนกับกาแฟทั่วไปที่เรากินแล้วก็ต้องมีส่วนผสมของอะไรมั่งของ นมครีมเทียมหรือโดยเฉพาะกาแฟเนี้ยพี่โจอยากจะบอกนะนิดนึงเป็นทริคลูกก็คือกาแฟที่มันเป็นแบบใช้ เขาเรียกอะไรนะ นมสดนะคะนมไม่ใช่ fresh milk อ่ะที่เป็นนมสด ที่มันอ่ะที่เวลาเราไปใส่ไข่เจียวทอดอ่ะ อันนั้นน่ะโอ้โหโคตรอ้วนอ่ะ แบบนั้นเลยนะคะมีทั้งไขมันมีทั้ง fat อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นกินอันนี้ก็เลยมั่นใจได้กินได้ทั้งวันไม่ใช่ก็กินได้ตามความต้องการนะคะทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่ความพอดีอ่ะเมื่อกี้หลายคนเช็คไปแล้วปึ๊บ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 ได้กล้ามได้กล้าม วันนี้นะคะวันที่หนึ่งพี่โจให้ trick ของเรื่องการ stretching เลยนี่เลยกดไลค์ก่อนเลยนะคะแล้วก็ข้างลำตัวนะคะเราจะยืดพี่คนนี้ biceps นะคะแล้วก็หมุนนี่เลยจ้ะตุ๊ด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 บิดนี่แหละเห็นนะรู้สึกที่นี่ยังนี่บิดนิ้วโป้งขึ้นเพดานแล้วก็อาจจะเอาไปแบบข้างหลังเรานิดนึงอะนะคะก็จะช่วยให้ นี่พี่ biceps ของเรายืดได้เห็นนะ biceps นะ biceps นะเมื่อกี้เราเช็คเยอะเช็คเยอะเช็คเยอะก็ biceps ทำงานไม่ต้องใช้บ่าไหล่นะใช้พี่คนนี้อ่ะก็เช็คทุกวันแขนสวยได้นะคะโอเคทีนี้พี่โจฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสำหรับโจ fit&fun นะคะพี่โจจะไปลงในโจ fit&fun แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูความคืบหน้าของการแข่งขันครั้งนี้ Fighting now โอเค ต่อไป อ่ะเราได้กาแฟเช้าแล้วทีนี้เรามาดูของกินเมื่อวานเนี้ย อันนี้ไหว้ศาสตร์จีนก็จะมีส้มกับแอปเปิลอยู่นะคะแล้วก็ อันนี้เลย นี่เลยควรงดแต่มันคือ กะหรี่ปั๊บเมืองเพชรอร่อยมากนะคะเวลากินเราก็นิดนึงกินไส้เอาแป้งออก <laughs> เข้าโปรแกรมแล้วกินแป้งไม่ได้ไม่ใช่กินแป้งไม่ได้กินได้นิดนึงนะคะก่อนสำหรับวันนี้วันแรกเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายค่อยๆปรับ เทคนิคของคนที่จะลดน้ำหนักหรือว่าจะลีนกล้ามเนื้อหรือจะเข้าโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะคะร่างกายเราก็เหมือนอะไรอะ เซนซิทีฟเพราะฉะนั้นเราต้องให้ค่อยๆปรับนะคะ ค่อยๆลดลงจากที่เราบางคนเคยกินหวานมากมันมากชอบกินของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆงดลงไปนะคะ แล้วก็เราก็มีไข่ นี่เลย โจ๊กไข่ โจ๊กไข่2ใบ วันนี้กินได้ก่อนโจ๊กไข่2ใบ ปกติพี่โจไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ไม่กินหมูไม่กินวัวไม่กินอะไรก็จะกินพวก สัตว์ทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือปลาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เข้าล็อกไข่กินได้ไข่กินได้นะคะแล้วก็พวกเนื้อไก่พวกอะไรอย่างนี้เอาไว้กินแมทกันแล้วเดี๋ยวเราเริ่มต้นโปรแกรมจริงๆก็อยู่ในเซตของรีบอนก็จะมีตัวที่จะช่วยทั้งบล็อกไขมันตัวที่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อไปเรื่อยๆติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย Fighting Fighting.